ฮัลโหล สวัสดีค่ะ Welcome สู่ช่อง ChubbyNatty Channel นะคะ คลิปนี้เป็น EP ที่ 3 แล้วนะคะ เกี่ยวกับ F&B Knowledge นะคะ และในวันนี้นะจะมาแชร์เกี่ยวกับการ cutting นะคะ เป็นคำศัพท์เกี่ยวกับการหั่นในแบบต่างๆนะคะ มันมีประโยชน์กับเราอย่างมากนะคะ ยิ่งสำหรับพนักงานเสิร์ฟนะคะ ก็คือเวลาที่เราจะอธิบายแขกว่าในเมนูนั้นๆ มีส่วนผสมอะไรบ้างหรือเราอาจจะแบบทำให้มันมีstory ว่าเรารู้มากขึ้นด้วยการที่บอก เอ้ยมันมีนะ อันนี้หั่นเป็นแบบนี้นะ หรืออาจจะใช้เวลาที่เราเข้าไปคุยกับเชฟ ซึ่งแน่นอนเชฟเป็นคนต่างชาตินะคะ เราก็จะคุยกับเขา เขาก็อาจจะอธิบายเรามาว่า เออ มันมีส่วนผสมอันนี้ด้วย มันมีการตัดแต่งการหั่นแบบนี้ด้วย ก็จะทำให้เราเข้าใจมากขึ้นนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ และเรามาดูการหั่นในแบบที่1นะคะ แบบที่ 1 เรียกว่า Macedonian ค่ะ Macedonian หรือ dice ที่คือการหั่นเป็นลูกเต๋านะคะ ขนาดเท่ากับลูกเต๋าเลย ก็ประมาณ 5มิลลิเมตรนะคะ ก็คือจะใช้กับพวกแครอทหรือพวกแตงกวา พวกผักต่างๆนะคะ ในแบบที่ 2 ถัดลงมาเป็นจูเลียนค่ะ จูเลียนที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็น matchstick cut นะคะ เป็นการหั่นเป็นเส้นเป็นแท่งนะคะ เป็นเส้นเล็กๆรองลงมานะคะ แบบที่ 3 ค่ะ brunoise ค่ะ brunoise หรือ fine dice ก็จะเป็นลูกเต๋าเหมือนกัน แต่เป็นลูกเต๋าที่ขนาดเล็กลง ก็คือเราเอาตัวขนาดจูเลียนเนี่ยแหละค่ะ ที่เป็นเส้นแท่งๆนะคะ มาหั่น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 เล็ก ๆ ให้เป็นลูกเต๋าเส้นเล็กๆ ลูกเต๋าลูกเล็ก ๆ นะคะ เราจะเห็นเยอะเลยในสลัดนะคะ หรือว่าในซุปต่างๆนะคะ ในแบบที่ 4 นะคะ shredding ค่ะ shredding คืออะไร shredding คือการฉีกนะคะ ใช้กับพวกหมูฝอยก็ได้ หรือเป็นการซอยค่ะ ซอยกระหล่ำปีก็ใช้ได้นะคะ ในแบบที่ 5 ค่ะ slicing ค่ะ slice ตามชื่อมาเลยค่ะ คือการสไลด์ คือหั่นสไลด์นะคะ เป็นแว่นๆ บางๆนะคะ พวกแตงกวา สไลด์แตงกวาก็ได้ หรือจะเป็นสไลด์เลมอนก็ได้นะคะ สไลด์ lime ก็ได้นะคะ แบบที่ 6 ค่ะ mince ค่ะ mince คืออะไร mince คือการบดค่ะ เช่น mince pork นะคะ ก็คือการหมูบดนะคะ และในแบบที่ 7 นะคะ คือ chop ค่ะ chop แปลว่าอะไร แปลว่าการสับให้ละเอียดนะคะ เช่น chop garlic ค่ะ คือกระเทียม กระเทียมสับให้ละเอียดนะคะ ในแบบที่ 8 ค่ะ roll cutting ค่ะ roll cutting คือการหั่นแบบว่าหมุนไปเรื่อยๆ หั่น 45 องศานะคะ พวกหั่นบวบ หั่นแตงกวา หั่นแครอทอะค่ะ หมุนไปเรื่อยๆ แล้วก็ใช้เอียงมุม 45 องศาจนหั่นตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ ในแบบที่ 9 นะคะ crushing ค่ะ คือการทุบหรือการตำนะคะ เช่นพวกการทุบกระเทียมนะคะ หรือ crush ice น้ำแข็งบดเราก็เรียกว่า crush ice เช่นกันนะคะ แบบที่ 10 ค่ะ wedges ค่ะ อันนี้ทุกคนต้องรู้แน่นอนนะคะ wedges คือการหั่นเป็นซีกๆนะคะ ใช้กับพวกมะนาวนะคะ พวกมะเขือเทศก็ได้ แล้วก็มะนาวเขียว lime นะคะ เราจะได้ยินบ่อยและพนักงานเสิร์ฟต้องรู้คำคำนี้นะคะ ในแบบที่ 11 นะคะ เรียกว่า diagonals ค่ะ คือการหั่นเป็นแว่นๆนะคะ เหมือนสไลด์ค่ะ แต่เป็นหั่นแว่นๆเฉียงๆนะคะ 45 องศา เป็นสไลด์บางๆนะคะ และในแบบสุดท้ายนะคะ แบบที่ 12 ค่ะ ตัวนี้เป็น fancy cut ค่ะ เพื่อนๆหลายคนอาจจะเห็นเวลาที่เขา Garnish บนจานนะคะ ตกแต่งบนจานที่เป็นแครอทแล้วมีเหมือนว่าเป็นรอยหยักๆเหมือนลายดอกไม้ค่ะ เนี่ยแหละค่ะเรียกว่า paysanne cut นะคะ ตัวนี้เขาก็จะหั่นสมมติเป็นแครอทใช่ไหมเขาก็จะทำรอยหยักรอบๆก่อน และทีเนี้ยค่อยหั่นออกมา เราก็จะเห็นออกมาว่าเป็นแว่นๆคล้ายดอกไม้หรือคล้ายตัวไขลานนาฬิกาเนี่ยแหละค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆแนทหวังว่าคลิปที่แนททำมาจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่สนใจนะสำหรับอาชีพพนักงานเสิร์ฟนะคะ หรืออาชีพไหนก็ตามที่เกี่ยวกับ F&B นะคะแนทรับรองว่าได้ใช้ชัวร์นะคะ ก็ทุกครั้งที่เพื่อนๆเห็นว่าแนททำคลิป F&B Knowledge นะคะ เตรียมสมุดเตรียมปากกาเลยจดไว้เลยค่ะ ทุกๆคลิปมีประโยชน์มากให้ความรู้มากและเราบางทีอาจจะหาที่ไหนไม่ได้นะคะ บางทีเขาก็ไม่ได้บอกเราหรือเขาไม่ได้สอนเราละเอียดขนาดนี้แนทก็พยายามที่จะดึงความรู้หรือดึงประสบการณ์ที่แนทเคยผ่านมาและแนทเคยได้เรียนมาเอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังเพื่อเป็นการ remind ทบทวนไปด้วยนะคะ แล้วมันก็จะเป็นประโยชน์ในอนาคตและต่อยอดในอาชีพของพนักงานเสิร์ฟได้ด้วยนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะคะ อย่าลืมเลยกดไลค์กดแชร์นะคะ และที่สำคัญกด Subscribe และก็กดกระดิ่งติ้งตรงนี้ด้วยนะคะ เวลาที่มีคลิปดีๆแบบนี้จะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนๆนะคะ บ๊ายบาย